แฟนแฟนวอลเลย์บอล แฟนแฟนบ่าวสองลูก สวัสดีครับ อังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กีฬาที่น่าติดตามดู กีฬาที่น่าเชียร์ มีรายการใดบ้างวันนี้ มีสาวไทยแข่ง มีนักกีฬาเก่งแข่งในต่างประเทศในประเทศ มาดูกัน วันนี้มีวอลเลย์บอลหญิงรายการ VTV Cup ไนน์ ที่ประเทศเวียดนาม เป็นเจ้าภาพและจัดเชิญทีมสาวไทย ยู ยี่สิบ ปีแข่งขันด้วย วันนี้มีสาวไทยแข่งครับ มีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ลุ้นและเชียร์น้องๆ นักกีฬา ยี่สิบ ปี สร้างผลงาน สู้และให้กำลังใจเธอ สู้กับทีมนักกีฬาตัวใหญ่ต่อไป ตัวสูงตัวเก่งวันนี้พบกับทีมจากประเทศจีนครับ เอส ไอ ซี Sichuan ซึ่งเป็นอดีตแชมป์ในรายการนี้ด้วย ก็มีนักกีฬาเก่งของ Sichuan นี่ ไปเล่นที่ต่างประเทศกลับมาและร่วมทีมมาเล่นกับ ยู ยี่สิบ ปี อืม ไหวหรือไม่ไหวก็ต้องสู้เชียร์และให้กำลังใจเธอครับ สู้ต่อไป สาวน้อย สาวเก่ง สาวไทยไม่มีกลัวอยู่แล้ว แพ้ก็เป็นแรงใจ แพ้ก็เชียร์ ชนะก็เชียร์ด้วยกัน มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ครับ เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ VTV Cup เวียดนาม สาวอยู่ ยี่สิบ ไปแข่งกับคนเป็นพี่เก่งๆ นักกีฬาเก่งๆ เราจะได้เก่งด้วย ให้กำลังใจเธอครับ แล้วพบกันครับ ห้าโมงเย็นเชียร์ ยู ยี่สิบ ปี